สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ ในคลิปนี้เราก็มาอยู่ใน Avatar Star กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Rocker นะครับ แต่ว่าในโทรศัพท์มันจะ มีชื่อว่า Gunner นะครับ ไม่รู้ว่า ทำไมถึงต้องตั้ง ชื่อว่า Gunner ด้วยนะ แต่ว่าในคอมมันเขียนว่า Rocker นะครับสำหรับชื่อตัวนี้นะ แต่ว่าตัวอื่นก็ชื่อเหมือนในคอมเลยนะ หมอนี่ก็ Guardian นะ อีกตัวหนึ่งก็ Assassin นะครับ แต่ว่าในคอมมันอัปเดตอีกตัวหนึ่งมาก็เป็น YO นะ แต่ว่าในโทรศัพท์ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นตัว beta อยู่นะครับ ตอนนี้นะ บางฟังก์ชันก็อาจยังไม่เปิดนะครับนี่ อย่างพวกกิลพวก shop อะไรอย่างนี้นะครับ ไปเดี๋ยว จะมาบอกนะครับ วิธีการใส่ของนะ ก็ อันแรกเลยนะครับ ฟังก์ชันอันแรกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น info นะ อันที่2จะเป็น skill นะครับ อันนี้คือเราสามารถมาอัพตรงนี้ได้นะ นี่ตรงนี้ ตรงขวามือนะครับ มันจะมีบอกนะว่าใช้กี่อันในการอัพนะครับ เลเวลแรกจะใช้ 5 อัน เลเวล2ไป3อะครับ จะใช้ 10 อันนะ อันนี้ก็เจมเป็นฟังก์ชันใหม่นะ อันนี้ก็คือผมยังไม่มีนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือมุมซ้ายมือตรง ล่างนะครับ มุมซ้ายล่างนะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าของเรานะครับ weapon นะ ตรงนี้ก็ สามารถใช้อาวุธได้นะ แล้วก็นะครับ ผมจะมาเล่นเป็น carry นะ Rocker ปกติ Rocker เขาเล่นเป็นสายแท้งใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็น carry นะ จะโหดจะมันยังไงก็ ไปรอดูกันได้นะครับ อันนี้ก็คือของที่ผมใส่นะก็ bomb เขียว1บอก แล้วก็ อันนี้ก็จะมีให้เลือกโหมดนะ bomb เขียว1บอก แล้วก็ bomb ขาว1บอกนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเลือกเป็นโหมดนะ อันนี้จะเลือกเป็นโหมด team deathmatch นะครับ ไปเลย let's go นะครับ ใครอยากรู้อะไรอีกไหม เดี๋ยว ผมว่าเพื่อนๆต้องอยากรู้เนี่ย วิธีการปรับปุ่มนะครับ คลิกเข้าตรงตั้งค่านะครับ แล้วก็อันแรกเลยนะนี่ edit นะครับ คลิกเข้าไป นี่แล้วก็ตั้งได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้คือผมตั้งขนาดอย่างนี้นะ โอเค ไป let's go อันนี้คือ Assassin นี่ของหมูเลยนะครับ โอ้กระตุกนะครับเล็กน้อยไม่เป็นไรนะ โอ้เยอะๆ ดูดิ carry ก็ไม่เบานะบอกไว้ก่อน โอ้แรงวะ โอ้แรงนะเนี่ย อีกนิด อีกนัดเดียว อีกนัดเดียว โอ้โห โดน assist ไป2 assist ละ โอ้ยิงอยู่บนหลังคาน่ะ เดี๋ยว แล้วก็ใครที่อยากดูแบบว่าสกอร์นะครับ คลิกเข้าตรงเลขเวลานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกนะ โอเค ไปต่อกันเลย let's go ยังไงอยู่ตรงนี้ บินไปแล้ว ยิงไม่โดนนะครับ มันบินนะ ปีกนี้ถ้าเราอยากได้ต้องสุ่มเอานะ หรืออย่างอื่นผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมรู้วิธีเดียวก็คือสุ่มเอานะ บัฟวิ่งเดี๋ยวไป บึ้มไป อยู่ไหนวะ นี่ทีมเราโอเคตายไปนะครับ ได้คิวแรกแล้ว เราคือ carry นะ เราจะไม่ปะทะนะครับ เราจะเล่นแบบห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามาหน่อยเพื่อน นี่ buff นะครับ buff ลงให้เพื่อนด้วย โอเค ถอยมาก่อนนะครับ ค่อยๆต่อๆไปนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ใจตายแล้ว ขอเม็ดเดียว โอเคได้นะครับ ไป ค่อยๆต่อนะครับ บางนะ assassin บอกไว้ก่อน นี่ไง โอ้โห ไม่ได้นะครับ เป็นไร โอเค buff โล buff วิ่งไป ผมว่าสายนี้มันนะ โอเคครับก่อนครับก่อน ฮิวเลือดนะครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้มีอ่ะ เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนนะ โอเคมา ฮิวก่อน ฮิวก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ แล้วก็ถ้าเราฆ่าครบ20นะครับ มันก็จะจบเกมนะ โอเค โอ้โห เยอะเลย โอ้โห เยอะเลย โอ้โห เยอะ โอเค อีกเม็ดเดียว อีกเม็ดเดียว ขออีกเม็ดเดียว โอเค ตายนะครับ พี่ใครวะเนี่ย โอ้โห buff โลก่อน โอ้โห buff โลไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็สกอร์นำห่างแล้วนะ ฝั่งผมมี 18 ตัว และอีก2ตัวก็จบเกมนะครับ ฝั่งเขายังเพิ่งจะได้7ตัวเองนะ ยังไม่ถึง10นะครับ buff วิ่งไป อันนี้คือไม่เล่นโล่เลยนะครับ เราคือ carry ของแท้ กลับก่อน กลับก่อน โอ้โห นี่ไง จัดหน้าไป เบิ่งไป โอ้โห จบแล้วนะครับ ตาแรกนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเยอะเลยนะครับ เพลินๆเลยนะ อันนี้ก็ level up นะครับ ไปต่อเลยนะครับ อันนี้ก็สุ่มของนะ นี่จะได้ปีกจากสุ่มของตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้พวกอาวุธกรอบเขียวกรอบฟ้าตรงนั้นด้วยนะครับ ไปอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตานี้โอ้โห ฝั่งเขามี เท่ากันเลยนี่ ฝั่งนั้นมีหมอคนหนึ่งแล้วก็มี Rocker คนหนึ่งมันกับเรานะครับ ผมสู้ได้หมดนะ นอกจาก Rocker โล่อะ มันจะถึกมากนะ พวก Rocker โล่ เพราะว่ามันจะยิงไม่ค่อยเข้านะครับ ถ้ามีโล่บังไว้นะ เอาไป โอ้เจอ Rocker กลับก่อนครับ เราเน้น ค่อยตอดนะครับ เราจะไม่เน้นบวกนะ โอเคกลับก่อน นี่ไง เจอละ ฮิวเลือดไปก่อน เราต้องเอาให้ตายดิเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มี โอเค เอาทีละตัวนะครับตายแน่นอนนะครับ อย่างนี้ตายแน่นอนครับ ตัวอีกตัวหนึ่งโอเคเม็ดเดียว เม็ดเดียวโอ้โหโดนแย่งไปแล้ว นี่ไง เม็ดเดียว เม็ดเดียว โอเคนะครับนี่โอ้ดูดี อ่ะตัวนึง มาตัวนี้ได้ ถอดก่อน โอ้ไม่ตายนะ เราจะเอาแค่ assassin ก่อนนะเพราะว่ามันบางนะครับ หมอ ยิงไปก่อนนะครับแล้วมาอีกคิวหนึ่งโอ้โห อย่างมัน บอกเลย แล้วก็ใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์จะโหลดจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับเพื่อนๆ ที่จริงมันปรับกราฟิก ได้สูงกว่านี้อยู่นะแต่ว่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยแรงนะก็เลย ปรับได้ภาพเท่านี้นะครับก็ ขออภัยด้วยนะถ้าภาพ ไม่สวยนะครับ เอ้ยนี่ไง Rocker เม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวเท่านั้นโอเคนะครับ โอเคมาดิ รับลงมา ลงพอเถอะนะครับ เม็ดหนึ่งโอเค2 คิว เม็ดเดียวโอ้โห เปลี่ยนกระสุนไม่ทันนะครับ นิดเดียวนิดเดียวอีก4ตัวเราก็จบแล้วนะครับ อีก3คิวแล้วจะทันไหมเนี่ยรับวิ่งไป2แล้ว มาดิ มาดิเพื่อนฮัลโหลมาดิ มาโอ้จบแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ Rocker tank ที่ไม่ใช่แทงนะครับก็คือเราเป็น carry นะโอแล้วก็ตอนนี้เราได้ MVP กันด้วยนะครับ โอ้ยได้บอมฟ้าเลยโอ้โหอย่างดีเนี่ยของดีนะเนี่ย โอ้โหได้ของฟ้าด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ บาย